เหรียญราหูเสมาลงยาดำใช้ในการป้องกันภัยอันตราย ภูตผีปีศาจเสนียดจัญไรตลอดทั้งคุณไสยมนต์ดำพระราหูเป็นอัฏฐเคราะห์ที่มีฤทธิ์อำนาจและอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหนือเทพอัฏฐเคราะห์ทั้งมวลและในรูปราหูนั้นที่อุ้งมือของพระราหูคือพระจันทร์ในพระจันทร์มีอักขระศักดิ์สิทธิ์คาถาจันทประภา
สามารถเช่าบูชาเหรียญราหูเสมาลงยาดำได้ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์
บริการจัดส่งฟรี สี่สิบแปด รัฐทั่วสหรัฐอเมริกา เพียงท่านโทรมาที่เบอร์ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า ท่านสามารถสั่งจ่ายได้ทาง วีซ่า มาสเตอร์การ์ด หรือ Money Order สั่งจ่ายไทยลาวโฮมช้อปปิ้งคอร์ปอเรชั่น แล้วส่งมาที่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ Gardena Avenue Glendale แคลิฟอร์เนีย เก้าหนึ่งสองศูนย์สี่